เขาเป็นพ่อมดหมอผีที่แอฟริกา
นี่ไงเขามาจากอเมริกาเลยแอฟริกาเลย
มันเป็นไปไม่ได้
นี่เอางี้ดีกว่าไอ้พวกไอ้วิทยาศาสตร์นะเวลาจะกินไส้กรอกทีเอาหมูเป็นตัวตัวใส่ไปในเครื่อง
ครับ
ถูก
ใช่
แล้วก็ทำเครื่องปั๊บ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 รอแป๊บหนึ่งออกมาเป็นไส้กรอก
ต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
แต่นี่นะฮะความสามารถของเขา
ทำไมฮะ
นี่คุณอยากจะได้เด็กสักคนหนึ่งนี่ใส่เข้าไปเลยปั๊บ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 รอเก้าเดือนออกมาเป็นเด็กพูดได้ด้วย
เขาทำได้เลยฮะ
อย่าว่าแต่มันเลยกูก็ทำได้ นี่มึงเอาอะไรมายกตัวอย่างมึงบ้าไปเนี่ย
เอางี้คุณอยากจะดูอะไรดีกว่า
ไสยศาสตร์
ผมอยากจะถาม
ถามว่า
เขาบอกไอ้พวกทรงเจ้าเขาเป็นพ่อมดหมอผีอะไรพวกนี้
ครับผม
มันมีจริงเหรอ
มีไหมฮะ
ไอ้พวกผีปีศาจอะไรเนี่ยที่คุณเป็นพ่อพ่อมดหมอผีเนี่ยมันมีตำนานมาตั้งแต่พศอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สี่สามสองครับผมช่วงช่วงนั้น
ปีพันหนึ่งร้อยสี่สอง
ใช่
ปีพันหนึ่งร้อยไอ้พันหนึ่งร้อยนี่ผมว่าในโลกเราคงไม่มีใครอยู่เลยนะครับ
โอ้โห
คนอย่างคุณเนี่ยนะปากคุณเนี่ยนะคุณก็ไม่เชื่ออะไรแล้วแล้วปากดีอย่างเงี้ยนะถ้าคุณเสียชีวิตหรือตายไปนะผมจะเผาคุณแต่ตัวก่อนปากนี่ผมจะตัดออกมาแล้วก็เตะเล่น
ครับ
กูนั่งอย่างเงี้ยมึงทำอะไรกูได้
ก็คุณพูดอย่างเงี้ยปากผมก็ถึงหน้าเตะไงฮะ
แต่ถ้าว่าคุณเสกตัวเองได้ทำอะไรได้ผมขอลองสักนัดได้ไหม
เดี๋ยวเราทดลองอย่างอื่นได้ไหมทดลองอย่างอื่นได้ไหมฮะเอาที่เขาถนัดดีกว่าอ่ะ
มันไม่เจ๋งจริงเลย
คุณจะมีอะไรพิสูจน์ให้รู้ว่าเขาจะได้เชื่อ
คน คุณจะเอาปืนมาข่มขู่ผมในรายการ
ไม่ใช่
ลูกศิษย์ผมนี่ดูกันเป็นไม่รู้กี่ล้านคนลูกศิษย์ผมนี่เคยมาแล้วปะทะกันไปเลยวัยรุ่นกับวัยรุ่นแค่ลูกศิษย์ผมนี่ไม่มีอะไรเลยไอ้พวกนั้นนะยิงเข้ามานะปัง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 ไม่ออกสักนัด
มึงมี หมายถึงว่าปืนนี่ไม่ออก
ตุงอยู่ในนี้หมดไม่ออกไม่อยู่ในนี้หมดเลย
เห็นป่ะ
อ้าว
แต่ไม่ตายเข้าแต่ไม่ตาย
อาจารย์ช่วย
เอาว่าบอกเขาว่าเอาไม่เข้าดีกว่า
อ๋อ เอาไม่เข้า
แล้วคนบ้าอะไรเดินไปหาใครก็ตุงอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย